เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ สิบสอง สักกัตตวา สักกัตตวาพุทธรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ ทุกขาวูปัสสเมนตุเต สักกัตตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพ พยาวูปัสสเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปสเมนตุเต สิบเอ็ด พระคาถาชินบัญชร เอ้ย สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโย พุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเต มุนิสลาสีเสปฏิปฏิทิโตไมหังอุพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโลหัตถเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกทัญโยปฏิภาคัสมิงโมคลาโนจวามะเกทักขิเนสวาเนไมหังอาสุงอนันทลาหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปฏิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสวิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหัง วัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโลปุโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีเวลีเถราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมะเสสาสีติ มหาเถราชิต วิชิตาชินสาวกาเอตาสีติ มหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทัชชักขังปัญจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชะนังอาสีเสสาปาการิสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภายรจตุปัตถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชลมัชฌมหิวิหันตังมหิทะเลสัทธาปเรนตุมัง สัพเพเตมหาปุริสาสัพพาอิเจวมันโตสุขโตสุลโกชินานุภาเวนะชิตูปัตตโวธัมมานุภาเวนะชิตาลสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตลาโยสัทธัมมานุภาวปาริโตจลามิชินะปัญชเลติ สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมัพพินิมมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทตโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามพิยุชิตะสัพพรติงโคลัมปนาลวมะกะมะขัต สัทธยักขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมาตภูตังทาวคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตตะขคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาละวันตังอิทธิพิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกัตถมุทลังอิวคาพินียาจินจาย ทุตถวจนังชนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชกังวิพุทธังมหิตถิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทธุปเสปเทสวิ วิธิทา วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุชเคนะ สุทัตถหัตถังพรัมมจะ ธัม พรัมมวิสุทชุติมิธิภกาพิยานังพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิทัชยะ ยะมังคละอัตถคาถาโยวาจโนทินติเนสรเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมกขังสุขังอธิคเมยยนโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนังปูเรตวาปารมีสัพพะสัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจ วัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอกัปปัตโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุตติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังธัมมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเถปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สิบห้า ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเป คะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเน นะภวันตุปูชิตา โสทิงกะโลนเต ทวิหารมันทะเล เทลาจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สารามิกาทา นปฏิอุปาสกาคามาจะเทสา นิคมาจะอิสลา สัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาพุชาเย ปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อัตถโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทราจะปุงคลาสังโฆโหตุสมัคโควา อัตถายะจาหิตายะจา อัมเหลักขาตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามา ธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสเพปิ ปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ พุทธิงภาวายสัตตานังสมิทธังเนตุไมทนิงมาตาปิตาจะอัตตชัง นิจจังลักขันติพุตตกังเอวังธัมเมนวาราชาโน ปัจชังลักขันตุสัพพทา สิบหก เทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยัปปัตตาจะนิปยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนอัตเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวามุนุโมทันตุสัพเพ สัมปติสิทธยาทานังททันตุ สัทธยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสิบเจ็ดสุมังคละ คาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพเพ สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันตามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังวันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคือ อายุ วรรณะ สุขะ พละเถิด ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านทุกท่าน